เรื่องของการล่อพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยว่าง่ายลุงตู่ ไม่ติดกับ นะครับภูมิใจไทยไม่ติดกับ นะครับเมื่อไม่ติดกับจึงมีการแถลงว่าจะไม่มีการเชิญพลเอกประยุทธ์มาก่อนที่พรรคภูมิใจไทยหรือ ก่อนที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะออกมาแถลงแต่ก็ตามพรรครวมไทยสร้างชาติปัจจุบัน พีรพันธ์ไปยืนข้างทักษิณชินวัตรอย่างเต็มตัว สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้อง กับเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาฮะที่มีกระแสข่าว นะครับเกิดขึ้น ว่าจะมารับดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี คนกลาง นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีการพยายามล่อพลเอกประยุทธ์เข้าสู่เกมทางการเมืองอีกครั้งหนึ่ง
ต้องส่วนต้องออกแถลงการว่าอย่าเชื่อข่าวปลอมนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้ออกไปจากเพื่อไทยแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่ได้มีความคิดหรือว่า อะไรที่จะไปถึงขนาดนั้นนะครับเราก็ยังยืนยันในเรื่องของความ บริสุทธิ์ใจของท่านหัวหน้าพรรคนะคือท่านนายกนะครับก็ยังมั่นใจว่าวันที่ 29 นี้ยังสามารถที่จะไปต่อครับ
เราได้คิดแผนหนึ่งแผนสองอะไรไว้บ้างไหม
ไม่มีครับเรามั่นใจมากๆแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมถึงบอกครับว่า ข่าวอะไรที่ออกมาเนี่ยขออย่าให้มันเป็นข่าวที่ไป กระทบกระเทือนในเรื่องของความเชื่อมั่นของการทำงานนะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยณปัจจุบันนี้ก็ทำงานลำบากอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็รอวันที่ 29 อย่างเดียวเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างไร ข้าราชการอะไรต่างๆก็ เกียร์ว่างอยู่ครับตอนนี้เอาตรงๆนะครับเราก็ พยายามอย่างยิ่งที่จะ ทำงานให้มัน ลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ประมาณนั้น
ได้สอบถามนายกไหมครับว่าท่านจะไป21
ก็เห็นท่านว่าท่านจะไปนะครับท่านจะไปด้วยตัวเอง วันเกิดท่านพอดีเลย
แล้วทางพรรคเพื่อไทยจะมีใครไปให้กำลังใจวันนั้นไหม
มันเป็นวันประชุมสภาครับเพราะฉะนั้นสสอยู่สภาหมดครับ
ท่านเลขาได้ยินเสียงข่าวลือไหมที่มันมีเหมือนหลุดว่าคะแนน5-4อย่างเงี้ยมันกระทบกับกระบวนการยุติธรรมเลยป่ะ
คือไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเรื่องตัวคะแนนครับนะครับก็ยังเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจครับผม
ซึ่งกระแสออกมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นการกดดันศาลได้ป่ะ
คือผมมั่นใจว่า ศาลท่านคงไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปกดดันท่านได้นะครับก็ ทุกอย่างก็คงจะออกมาด้วยความเป็นจริงนะครับข้อเท็จจริง ที่เรานำเสนอในการต่อสู้นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวง ก็อยู่ที่อำนาจของท่านครับผม
ข่าวที่ออกมาแบบนี้ฮะมันทำให้การทำงานของรัฐบาลยากขึ้นไหม
คือจริงๆแล้วผมมองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรยากกว่านี้แล้วนะครับจริงๆแล้วทุกวันนี้ก็ เอาตรงๆก็ทำงานลำบากพอสมควรนะครับเพราะมันค่อนข้างจะอื่นๆค่อนข้างที่จะขมุกขมัวไปหมดนะครับแล้วก็ข่าวที่ออกมาแต่ละวันเนี่ย มันข่าวปลอมมากกว่าข่าวจริงนะครับอย่างเมื่อวานนี้ในเรื่องของกองทัพเรื่องอะไรต่างๆก็ยังต้องออกเป็นแถลงการออกมาว่าอย่าเชื่อ fake news นะครับในการแต่งตั้งนู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยก็ขออย่างหนึ่งว่า ถ้าในเรื่องของความมั่นคงก็ขอให้พี่น้องประชาชนติดตามทาง ข่าวจาก กองทัพนะครับอย่างของพวกเราเองก็ขอให้ เป็นข่าวที่ออกมาจากปากนะครับตัว นักการเมืองนะครับจากผมจากท่านภูมิธรรมหรือจากพรรคอื่นๆเนี่ยก็ขอให้ออกจากปากพวกเราเนี่ยนะครับมันชัดเจนที่สุดนะครับ
คิดว่ารัฐบาลจะดึงความเชื่อมั่นกลับมาได้ไหม
ก็พยายามครับเราใช้ผลงานในการทำงานเป็นหลักนะครับในการที่จะให้พี่น้องประชาชนเห็นถึงความตั้งใจนะครับจริงๆแล้วผมว่าพอเวลามันผ่านไปเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นในหลายอย่างนะครับว่าสิ่งที่เราพยายามทำแล้วก็พยายามพูดมาโดยตลอดเนี่ยมัน ก็สะท้อนออกมาให้เห็นนะครับ
ถ้าวันที่29รอดไปได้จะเช็คบิลข้าราชการเกียร์ว่างไหมครับ
โอ้ไม่หรอกครับ คือมันไม่เชิงว่า ไม่เชิงว่าเป็นแบบสไตล์แบบเกียร์ว่างอะนะครับแต่ว่าลักษณะ การทำงานต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างอื่นๆมึนๆไปเนาะเพราะว่าไม่มีความชัดเจนเท่าไหร่นะครับก็ไม่รู้จะรัฐบาลจะอยู่หรือจะไปแต่พวกผมเนี่ยทำงานเต็มที่อยู่แล้วนะครับก็ขอว่ายังไงก็แล้วแต่ประเทศต้องเดินต่อไปครับไม่มีทางตันแน่นอนครับ
วันนี้จะพูดอะไรกับข้าราชการที่อื่นๆอยู่บ้าง
เนาะก็อย่างที่บอกครับประเทศต้องเดินทางต่อนะครับประเทศต้องไปต่อจะอยู่จะไปนักการเมืองก็คือนักการเมืองครับแต่ว่าขอให้ ท่านเป็นเสาหลักในการ ทำงานให้กับประเทศชาติต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขณะเดียวกันผมก็ทราบมาว่า ภูมิใจไทยก็ขยับครับ
เหรอฮะ ยังไงฮะ
ขยับแต่คือการขยับเนี่ยมันง่ายมากก็คือต้องไปคุยกับพรรคร่วมก่อน
ครับ
นะแต่ว่าขยับเที่ยวนี้เนี่ยฟังข่าววงในมาบอกว่าขยับแล้วเพื่อนไม่ค่อยขยื่น
อุ๊ย
ขยับแล้วเพื่อนไม่ค่อยขยื่น
คือเพื่อนไม่เล่นด้วยกับภูมิใจไทยเหรอฮะ
อาจจะเห็นสมการแล้วมันเป็นไปได้ยาก
อ๋อ
ยังไงเนี่ย สมการนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยน้ำหนักมันเยอะกว่าอยู่แล้ว
ครับครับ
เพราะฉะนั้นผมก็คิดคล้ายๆอาจารย์ศิโรตม์อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าทักษิณยังอยากจะอยู่ในอำนาจต่อเนี่ยก็มีเงื่อนไขตัวเดียวที่ต้องเล่น
ครับ
คือถ้าตัวที่ตัวเองอยากจะเอามาเล่นเพื่อนไม่เอา
อืม
ก็ต้องหา ที่คนอื่นเอา
นั่นก็คือ
ใช่
ก็หวยก็ออกที่ลุงตู่แต่ประเด็นที่ทุกคนยังไม่มีการพูดถึงคือลุงตู่ยังไม่พูดอะไรเลยนะ
ลุงตู่เงียบมาก
เงียบมากจนเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
ในคำชี้แจงที่คุณแพทองธารได้ยื่นให้ศาลเนี่ยนะครับผมว่าทุกคนอ่านก็เห็นว่ามันมีความหละหลวมเยอะ
ครับ อืม
นะครับอย่างเช่นการพยายามจะบอกว่าการที่ตัวเองไปคุยในคลิปลับไม่มีอะไรผิด
ครับ
แม่ทัพภาคขอโทษแม่ทัพภาคแล้วแม่ทัพภาคโอเคแล้วไอ้อย่างเงี้ยมันประเด็นมันอยู่ตรงไหนครับคือแม่ทัพภาคถ้าคนเป็นนายกขอโทษเนี่ยเขาจะกล้าบอกว่าผมไม่ให้อภัยคุณไหมครับมันคือไฟบังคับที่แม่ทัพภาคก็ต้องขอโทษนะครับหรือว่าการกล่าวอ้างว่าการเจรจาคือประเด็นหนึ่งที่ผมอ่านคำชี้แจงแล้วผมไม่ชอบมากคือคุณแพทองธารพยายามจะบอกว่า
อืม
เรื่องที่พูดกับฮุนเซนเนี่ย
ครับ
ไม่มีอะไรผิดเพราะฮุนเซนไม่ใช่ประมุขของรัฐเนี่ย
อืม
คือคิดว่าคนอื่นไม่รู้เรื่องการเมืองครับคือแล้วนี่อาสารเนี่ยนะครับเป็นอาจารย์ที่ผมรู้จักสองคนคนหนึ่งเป็นคนและคงเป็นผมไปเรียนเมืองนอก
ครับ
เขาไม่โง่นะครับคือคุณจะมาบอกว่า
อืม
ฮุนเซนนะครับไม่ใช่ตัวแทนของรัฐเพราะฉะนั้นดิฉันคุยไม่มีผลกับรัฐเนี่ย
ครับ
มันไม่ make sense นะ
อืมอืม
ฮุนเซนคือเหมือนคุณทักษิณของไทยอ่ะ
ครับครับ
คือพ่อนายกคือประธานองคมนตรี
อืม
คือแม่ทัพนายพล5ดาว
อืมอืม
นะครับคือคนที่ได้รับราชโองการต่างๆแล้วจะบอกว่าคุยกับฮุนเซนไม่มีผลเขาไม่มีตำแหน่งทางการอย่างเงี้ยมัน
ครับ อืม
หนึ่งมันไม่จริงในแง่ความเป็นจริงอันที่สองคือแล้วถ้าคุยกับฮุนเซนไม่มีผลอะไรแล้วคุณไปคุยกับเขาทำไม
ครับ เออ
ไอการที่คุณไปคุยกับเขาเนี่ยมันแปลว่าคุณต้องคุยกับเขาแล้วมีผล
ถึงได้คุยไง
ใช่ไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องแก้ตัวว่าที่ไปคุยเพราะวันนั้นเหงาค่ะ
อ้าว
คิดถึงบุญคุณที่เคยมีกับคุณพ่อเลยโทรไปคุยคือคุณจะ landing การคุยของคุณโดยบอกว่าเขาไม่ใช่ตัวแทนรัฐเพราะฉะนั้นคุยไม่มีผลเนี่ย
ครับ
logic มันคืออะไรพี่สาธิตเอานึกออกไหม
โอเคครับครับเออ
ยกเว้นเหงาอยากกินสตาร์บัคด้วยกัน
คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยนะ
ครับ
มันจะหนีกฎ4ข้อไม่พ้น
อะไรบ้างฮะ
หนึ่งคือกฎธรรมชาติ สองเนี่ยคือกฎหมาย สามเนี่ยคือกฎสังคม
ครับ
สี่เนี่ยคือกฎแห่งกรรม
อืม
ผมเชื่อว่าทั้งหมดเนี่ย เรารอดูที่ 29นะครับ
ครับ
ประชาชนได้ฟังคลิปเท่ากัน นะครับ ผมเห็นมาเยอะแล้วในชีวิตผมเนี่ย
อืม
ถ้ากฎหมายคุณรอด
ครับ
คุณก็จะเจอกฎสังคม
อืมอืม
และถ้าคุณกฎสังคมคุณยังรอดอยู่เนี่ยสุดท้ายคุณจะเจอกฎแห่งกรรม ผมฝากไว้
ไม่มีครับ ไม่มีสมการอะไรทั้งสิ้นเลย สมการแปลว่าอะไร ต้องเท่ากันใช่ไหม ภูมิใจไทยมีแค่70เสียง
ก็คือถ้าในช่วงรัฐบาลนี้แม้เลือกนายกใหม่ภูมิใจไทยก็ ไม่มีโอกาสจะกลับไปร่วมรัฐบาลแล้ว
นายกเก่ายังไม่ไปเลย ยังอยู่เลยอย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่อง นายกใหม่ นะครับในอย่างที่บอกก็ ในความ เป็น ส่วนตัวเราไม่มีอะไรกันเราก็ ทำหน้าที่ของเราในฐานะฝ่ายค้านนะแล้วก็หวังว่า ฝ่ายรัฐบาลก็ทำหน้าที่ฝ่ายรัฐบาลนะครับก็ทำหน้าที่บริหารแล้วก็มีหน้าที่ตรวจสอบ ไม่เอาเรื่องส่วนตัวมา เป็นสาระ มันก็จะทำให้บ้านเมืองสงบสุขได้ ทำตามหน้าที่พอ
ไม่มีคุณแพทองธารประเทศไทยไม่ตายเราเดินหน้าต่อไปได้ ผมมั่นใจจะเป็นใครก็ได้เพื่อให้เพิ่มความเชื่อมั่นคุณเชื่อถือได้เหรอหลักประกันมีความเชื่อถืออะไรได้ นะ คือนักการเมืองยังถนัดด้านเรื่องนะไม่ใช่สับไพ่ไม่พอสับปรับก็เก่งเดือนสิงหาเป็นเดือนที่สะสมอะไรเนี่ยแต่ผมว่ามันจะเป็นเดือนสาปส่งมากกว่านะ
สาปส่งเลยเหรอ
มันจะมองเป็นอื่นได้ยังไงคุณออฟผมก็ยังมองว่าคือเอาล่ะถ้า การพิจารณาเนี่ยไม่ใช่หลัก รัฐศาสตร์มาจับด้วยเนี่ยถ้าต่อสู้ด้วยคำพูดอย่างเดียวเนี่ยมันก็อาจจะถูไถเชื่อว่าน่าจะรอดกันได้แต่ถ้าดูบริบทดูความเสียหายผลกระทบนะครับเพราะว่าคุณไปดูเดี๋ยวว่าหลักมาตรฐานจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเฉพาะนายกรัฐมนตรีเป็นข้าราชการการเมืองนะมันมีหลายข้อเลยนะครับ คือจะต้องรักษาเกียรติภูมิของประเทศอะไรเนี่ยเขาเกียรติภูมิมันก็กว้างเหมือนกับว่าจริยธรรมนะหรือแม้กระทั่งอย่างหนึ่งว่าข้าราชการการเมืองต้อง อะไรเก็บความลับ นะ
อ๋อ
ไอ้คำว่าเก็บความลับเนี่ยคือประเด็นที่ว่าไม่ตัดหลอกไฟไม่ตัดหลอกอินเทอร์เน็ตไม่ปิดหลอกด่านเนี่ยถือว่าเป็นความลับราชการไม่หรือเป็นการพูดเฉยๆพูดการแลกเปลี่ยนฐานะลุงหลาน
บอกว่าต่อรองเลยไหมต่อรองทำตามคำต่อสู้เขาไงต่อรอง
อะไรอย่างเงี้ย นะครับ คือผมคิดว่ามันก็เป็นลักษณะโอเคแหละถ้ามองเนี่ยแต่ถ้าดูเจตนา บอกว่าท่านวัยขนาดนี้ท่านไปเรียนทักษะเจรจาการต่อรองที่ไหนอะ
อืม
ใช่ไหมมันต้องมีสครูมีที่มาที่ไปนะคุณออฟคือไอ้เงี้ยก็ออกแก้เกี้ยวได้นะครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติว่าทักษะการเจรจาเอาจริงๆอ่ะให้พ่อไปคุยกับ daddy ไปคุยกับ uncle นะง่ายที่สุด
อืม
แล้วก็มารายงานผลที่ลูกสาวนะครับผมคิดว่าอันนี้คือเป็นเทคนิคการเจรจาสุดยอด
ครับ อืม
ใช่ไหมครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็ดูทรงมาแบบนี้แล้วเนี่ยข่าวลือรายวันเนี่ยจนกว่าจะวันที่29แล้วก็ยังลือต่อไปอาจจะลาออกอีก
อ่า
อาจจะว่ามันเชื่อมโยงกับวันที่21
ไม่ผมเอาเสียฟังมาแต่ต้นเนี่ย5-4ว่ารอดเนี่ยอาจารย์วิชิตไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่มีทางเชื่อ
อืม
นะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องตรงข้ามไหมแทงตรงข้ามว่าไม่รอด
เอ้าผมก็เชื่อว่าไม่รอดแต่ไหนแต่ไรแล้วคุณ
สวัสดีจากกันทรลักษณ์วันที่ 18 สิงหาคม สถานการณ์ของประชาชนในพื้นที่ 30 กิโลเมตรที่ระเบิดเขายิงถึง ใช้คำว่าก็ต้องอยู่กันไปครับ อยู่กันไปอย่างหวาดระแวง อยู่กันไปอย่างไม่รู้ว่าวันไหนที่ระเบิดลงบ้านไหนก็ตายบ้านนั้น ระเบิดลงโรงพยาบาลไหนก็ระเบิดพังทั้งโรงพยาบาลนั้น ตายกันทั้งโรงพยาบาล เราอยู่กันด้วยความรู้สึกแบบนั้นครับ ความรู้สึกไม่มั่นคงอย่างยิ่ง เพราะอะไร เพราะว่าเขาเข้ามารังแกเรา และเขาทำไปแล้วครับ เขายิงประชาชนของเราฆ่าประชาชนของเรา โดยที่เขาไม่รับผิดชอบอะไรเลย ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องผิดเรื่องนี้ รับผิดชอบเรื่องนี้ใด ๆ เขาจะจริงใจกับเรากี่โมง ยังไม่เห็นเลยครับ เขามีแต่ลอยตัวจากเรื่องนี้ โดยที่ไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นจึงใช้คำว่าเขารังแกเราจริง ๆ เขามารังแกมาฆ่าประชาชนเราฟรี นี่ยังไม่รวมความเสียหายทางอ้อมนะครับ เด็กมากมายหลายหมื่นหลายแสนคนไม่มีที่เรียนหนังสือ เพราะอยู่ในเขตที่เขายิงได้ ผู้ป่วยมากมายหลายแสนคนไม่มีที่รักษา เพราะโรงพยาบาลก็เป็นเป้า ยกตัวอย่างคนไข้ของหมอก็ได้ครับ คนไข้ท่านหนึ่งเนี่ยเป็นทหารอยู่ที่กาบเชิงนะฮะ มานอนรอผ่าตัดอยู่ 2 สัปดาห์ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจากการปฏิบัติภารกิจอันแสนยาวนาน ครึ่งล่างเนี่ยแทบไม่รู้สึกเดินไม่ได้ ควบคุมการขับถ่ายไม่ได้ ซึ่งต้องได้รับการผ่าตัดค่อนข้างเร็ว ไม่งั้นเส้นประสาทจะตายไปทั้งหมด ปรากฏว่าวันที่ 24 ซึ่งเป็นวันที่เขาจะต้องได้รับการผ่าตัดระเบิดลงพอดี หมอก็ต้องอพยพคนไข้ทั้งโรงพยาบาลออก เขาก็ไม่ได้รับการผ่าตัด เพิ่งจะได้รับการผ่าตัดเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยครับ แต่ระหว่างนั้นนะครับ ความสูญเสียความเสียหายจากการเสียโอกาสของคนไข้นี่แค่คนไข้ท่านหนึ่งนะครับ ไม่รวมคนไข้อีกหลายหมื่นหลายแสนคนที่ไม่ได้รับยา ไม่ได้รับการผ่าตัด ไม่ได้รับการรักษาที่ควรจะได้รับ เด็กนักเรียนไม่ได้เรียนหนังสือ ประชาชนทำไร่ทำนาไม่ได้ ทุกวันนี้หลังจากกลับมาเนี่ยระเบิดก็ยังเต็มท้องไร่ท้องนาเลือกสวนไร่นากรีดยางลำบากสวนทุเรียนก็ไม่รู้มีระเบิดอยู่ตรงไหนแม้แต่พื้นที่ที่เป็นของเราอธิปไตยของเราก็ยังมีกับระเบิด ความปลอดภัยของพี่น้องทหารและประชาชนมันไม่มีเลยครับ และเขาจริงใจกับเรากี่โมง รับผิดชอบกับเรากี่โมง มีสำนึกกี่โมง ความเสียหายและความเดือดร้อนทั้งหลายที่ว่ามา มันเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจริง และยังเกิดขึ้นอยู่ และก็มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีก เกิดขึ้นซ้ำโดยที่ไม่มีหลักประกันอะไรเลยเราทุกคนหวังว่าเรื่องนี้จะยุติโดยที่ไม่มีความสูญเสียใดๆเกิดขึ้นอีก ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างผาสุกไม่ต้องอยู่อย่างหวาดกลัวทุกข์ทรมานแบบนี้ แล้วก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทหารทุกท่านจริงๆนะครับที่ช่วยปกป้องรักษาประเทศ รักษาแผ่นดินให้พวกเรา ก็ขอแจ้งพี่น้องทหารทุกท่านของเรานะครับที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ชายแดน ปกติแล้วเวลาที่ท่านได้รับบาดเจ็บเนี่ยทางแพทย์ทหารจะมีโรงพยาบาลทหารที่รักษาท่านอยู่แล้ว แต่ในกรณีที่ท่านเจ็บป่วยด้วยโรคทางกระดูกอื่นๆ เช่นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทจากการปฏิบัติภารกิจเข่าเสื่อมเข่าบาดเจ็บกระดูกตรงไหนมีปัญหา สามารถมารักษากับหมอได้นะครับแม้แต่ที่คลินิกผมก็รักษาให้ทหารที่ชายแดนเนี่ยฟรีรวมถึงพี่น้องทหารท่านไหนที่เป็นโรคทางกระดูกสันหลังและข้อเข่าที่เป็นมากจนได้รับการผ่าตัดก็มารักษากับหมอได้เลยครับและทีมโรงพยาบาลกันทรลักษณ์จะดูแลให้เป็นอย่างดีผ่าตัดให้ท่านอย่างดีเลยครับตอบแทนที่พี่น้องทหารดูแลพวกเราปกป้องพวกเราทำให้เรามีแผ่นดินอยู่ยังมีบ้านอยู่มีสิ่งใดที่ทางการแพทย์ช่วยเหลือท่านได้ยินดีเสมอครับพวกเราพร้อมดูแลครับช่วยกันนะครับสามัคคีกันไว้ครับพ่อแม่พี่น้อง
เล่าให้คุณเทพไทยคุณเมย์ฟังเลยนะ ซ้อมกันอย่างดีคดีชั้น 14ทุกคนตอบตรงกันหมดเลยผู้คุมหมอเหมอ ตรวจ คุมนักโทษห้องไหน
เออ
ทุกคนตอบห้อง 1407 แต่นักโทษอยู่ห้อง
จริงเหรอคะ
อยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่ใบเสร็จมันออกมา
อ๋อตอบไม่ตรงกับใบเสร็จ
ใช่แล้วไอ้ใบ
ตายแล้ว
1407เนี่ยนะ มันมีรายชื่อคนอื่นอยู่เต็มไปหมดเลยผมสงสัยผมก็เลยไปส่งสารเพิ่มว่าไอ้ที่ท่านบอกว่าอยู่1407กับ180วันมันมีชื่อนายกนายขอนายคออยู่หมดเลย
โอ้ยตายแล้วปวดขมับเลย
คือถ้าหากว่าเรื่องไม่จริงเนี่ยนะซ้อมยังไงมันแตกเขาเรียกว่าแต่พยานแตกโดนซักเนี่ยแตกแน่
อาชีพที่น่ารังเกียจที่สุดตอนนี้นะคะ ในยามที่บ้านเมืองมีภาวะสงคราม คืออาชีพนักการเมืองจริงๆค่ะ เป็นอาชีพเดียวที่กบดานนิ่งเงียบ และเป็นตัวเดียวเลย เป็นอาชีพเดียวที่เกิดการแบ่งแยก กลุ่มเหล่าทำให้ประชาชนเกิดความแตกแยก แล้วก็เกิดความเกลียดชังกันเองในประเทศ แต่ยามเมื่อบ้านเมืองมีศึกมีภัย ประชาชนทุกคนเข้าใจตระหนักรู้ ทุกคนรวมศูนย์ช่วยทหารเป็นเบื้องหลัง เป็นแนวหลังที่เต็มพลังความสามารถทั้งลดแลกแจกแถม รวมถึงให้ทั้งเงินทั้งสิ่งของแล้วก็แรงกายแรงใจ และหัวใจอย่างสุดพลัง แต่ถามว่านักการเมืองทำอะไร บำเหน็จบำนาญที่สสได้ไป หรือเบี้ยเลี้ยงอาหารการกินควรจะตัดให้หมด ให้อาหารหมาแมวจรจัดเนี่ยมันยังสำนึกบุญคุณยังมาเดินเวียนบ้านยังมาคอยเห่าคอยหอน แต่นักการเมืองตอนนี้บ้านเมืองมีภัย แต่ละตัวแต่ละคนไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจคนเหล่านี้ได้เลย ระแวงแต่พวกมันจะขายชาติ คอยแต่จะเปิดประตูให้ข้าศึก หรือเอื้อประโยชน์ให้ข้าศึก เพื่อให้ตัวเองได้ผลประโยชน์ หรือปกปิดบางสิ่งบางอย่างเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ถ้าไม่รู้ก็จงรู้นะไว้นะว่านักการเมืองคืออาชีพที่น่ารังเกียจที่สุด เป็นอาชีพที่น่าขยะแขยง เป็นอาชีพที่ ไม่ให้คุณค่ากับตัวเอง เป็นอาชีพที่ไม่ยอมแสดงพลังใด ๆ ให้ประชาชนหรือยืนเคียงข้างประชาชนเลย นอกจากผลประโยชน์ของตัวเอง พรรคเพื่อเขมร ซึ่งไม่เคย เพราะเราไม่เคยรู้สึกว่ามันคือพรรคเพื่อไทยที่ทำให้คนไทยอย่างแท้จริงอย่างจริงหัวใจ พรรคประชาชนมันก็ไม่เคยทำให้รู้สึกว่ามึงทำเป็นพรรคประชาชนไทย แต่เป็นพรรคประชาชนพม่า พรรคประชาชนต่างด้าวคำพูดทุกคำ พฤติกรรมทุกอย่างทั้งสองพรรคนี่รวมถึงพรรคอื่นๆที่นั่งเงียบสนิท พวกคุณทำอะไรให้เป็นเกียรติเป็นศักดิ์เป็นสี แสดงถึงความกล้าหาญแสดงถึงการปกป้องชาติ นอกจากจะซ่องสุมพลพรรคของตัวเอง เพื่อเตรียมเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ พวกมึงพวกคุณทุกตัวเห็นแก่ตัวน่ารังเกียจ น่ารังเกียจมากๆ ดังนั้น สวัสดิการพวก บำเหน็จบำนาญที่มันมีอยู่ให้กันเป็นเปอร์เซ็นต์ว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ ในฐานะประชาชนขอให้ยกเลิกทั้งหมดค่ะ ขอให้ยกเลิก อาหารเราทำงานเรายังต้องซื้อเองกินเองเลยเวลาเราไปทำงาน ดังนั้นพวกคุณต้องซื้อเองกินเอง ไม่ใช่เอางบประมาณแผ่นดิน ไปเลี้ยงและเปลืองข้าวสุกค่ะ
พวกผมก็แค่ทหารที่มีหน้าที่ปกป้องอธิปไตย ปกป้องผืนแผ่นดินไทย และปกป้องพี่น้องประชาชน ผมไม่รู้หรอกว่าพี่น้องประชาชนบางคนเกลียดพวกผมด้วยเรื่องอะไร แต่ผมอยากจะบอกให้รู้ไว้ สถาบันของพวกผม ไม่ได้สอนไม่ได้อบรม ไม่ได้ปลูกฝังให้เกลียดพี่น้องประชาชน อย่าด้อยค่าพวกผมเลยครับ ไม่ว่าพวกท่านจะเกลียดผมไม่ชอบผม ผมก็ต้องทำงานเพื่อพวกท่านอยู่ดีเราคนไทยด้วยกันรักกันไว้ดีกว่าครับ โอเคนะครับ ขอบ
เชิงปรากฏการณ์ก่อนนั้นก็มีกระแสข่าวนะครับว่าจะมีการล่อพลเอกประยุทธ์ให้มาเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลางแล้วก็จะมีการดึงพรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วม นะครับแลกดีล นะครับกับสองพ่อลูกให้รอดพ้นในทุกคดี นะครับล่าสุดนะครับจากกระแสข่าวดังกล่าวนะครับลึกๆแล้วก็เกิดปรากฏการณ์บางประการเกิดขึ้น นายสรวงศ์ นะครับซึ่งเป็นเลขาพรรคเพื่อไทย นะครับบอกว่าการจับมือกับ พลเอกประยุทธ์และพรรคภูมิใจไทยนั้น เป็นนายกคนกลางนะครับโดยยืนยันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องจริง นายสรวงศ์เทียนทอง นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาของพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวถึงกระแสข่าวที่ว่าพรรคเพื่อไทยดึงพลเอกประยุทธ์มาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมาบริหารบ้านเมืองและจับมือกับพรรคภูมิใจไทย ว่าเป็นข่าว หนึ่งที่ต้องออกมาแถลงอย่าเชื่อข่าวปลอมเพราะไม่ได้มาจากพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนและไม่ได้มีความคิดหรืออะไร ที่ไปถึงขนาดนั้นเรายืนยันในเรื่องของความบริสุทธิ์ใจของแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในวันที่ 19 สิงหาคม ก็จะสามารถไปต่อได้ นะครับส่วนที่มีแผนคิดแผนที่ 1 แผนที่ 2 สำรองไว้นายสรวงศ์กล่าวว่าไม่มี นะครับเรามั่นใจมากๆอย่างที่ตนเคยบอกว่าข่าวที่ออกมาอย่าให้เป็นข่าวที่กระทบต่อความเชื่อมั่นในการทำงานเพราะปัจจุบันการทำงานก็ลำบากอยู่แล้วทุกคนรอวันที่ 19 อย่างเดียว ว่าจะเป็นอย่างไรขณะที่ข้าราชการก็เกียร์ว่างอยู่แต่เราพยายามทำงานลุล่วงไปด้วยดี ในขณะที่วันที่ 21 สิงหาคม นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญไต่สวนคลิปเสียงของอุ้งอิงนะครับอุ้งอิงก็จะเดินทางไปด้วยตนเองหรือไม่สรวงศ์นะฮะก็บอกว่า อุ้งอิงจะเดินทางไปด้วยตัวเองและตรงกับวันเกิดพอดีและคงไม่มีสสพรรคเพื่อไทยไปให้กำลังใจ เนื่องจากวันที่ 21 ตรงกับวันประชุมสภาผู้แทนราษฎรสสต้องประชุมสภา ส่วนกรณีกระแสข่าวว่าอุ้งอิงนะครับจะรอดคดีด้วยคะแนน 5-4 ทำให้ กระทบกระบวนการวินิจฉัยหรือไม่สรวงศ์บอกว่าไม่ทราบเรื่องตัวคะแนนแต่คำเชื่อมั่นความบริสุทธิ์ใจความมั่นใจไม่มีอะไรกดดันศาลรัฐธรรมนูญ ได้ทุกอย่าง คงออกมาด้วยความเป็นจริง และข้อเท็จจริงที่เรานำเสนอในการต่อสู้นะครับซึ่งทั้งหมด อยู่ในอำนาจของศาล ทักษิณเนี่ยก็ปรากฏว่าไปโผล่ที่พรรคเพื่อไทยขณะที่มีการประชุมพรรคเพื่อไทยอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้เข้าประชุมด้วยแต่กลับกลายเป็นทักษิณ โผล่เข้าไปประชุมขณะที่มีการประชุมของพรรคเพื่อไทยนักข่าวก็วิ่งไปถาม นะครับว่าเรื่องของมาตรา 112 เป็นยังไง ทักษิณก็วิ่งหนีขึ้นรถพูดบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีใครพูดกัน นะครับซึ่งทักษิณก็พยายามมั่นใจนะที่ผ่านมามั่นใจตลอดนะว่าคดีมาตรา 112 จะรอดทุกคดี ปรากฏว่าในพรรคเพื่อไทยตอนนี้ก็มั่นใจมากเลยนะครับทุกคดี นะครับไม่ว่าจะเป็นชั้น 14 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลิปเสียงของอิง นะครับทางเพื่อไทยนะซึ่งเป็นลูกน้องของทางฝั่งทักษิณนะครับซึ่งมีอุ๊งอิ๊งลูกของทักษิณเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยมั่นอกมั่นใจอย่างมากชนะแน่นอน นะครับนั่นคือส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นะครับตอนแรกก็มีกระแสข่าวว่าจะมีการเชิญพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกคนกลางนะครับซึ่งผมเรียนเตือนไปแล้วนะครับว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการล่อพลเอกประยุทธ์มาฆ่าทางการเมือง นะครับ พอกระแสข่าวลึกๆบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รับในกรณีที่เกิดขึ้น นะครับเว้นแต่ มีพระบรมราชโองการนะครับ จึงส่งผลทำให้ มีการออกมาแถลงข่าวว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือกลยุทธ์ทางการเมืองที่เรียกว่าหนูติจันนะไปไม่รอดละ ถุงขนมเนี่ยเหมือนปี 2549 และปี 2557 ก่อนการรัฐประหารทุกประการแต่ปี 2549 มีคณะกรรมการการเลือกตั้งติดคุกไป3คนตายในคุก1คน นะครับจำคุก4ปี นะครับต่อมารอดอีก2คนก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษจำคุกไป1ปี2เดือน นะครับก็เลยรอดจากคุก นะครับ ส่วน นะครับคณะกรรมการส่วนอื่นก็โดนปลดหมดคณะรัฐประหารปลดหมด ปี 2517 ก็เหมือนกันฮะ พลเอกประยุทธ์ก็มีคำสั่งปลดองค์กรอิสระ 3-4 องค์กร ที่มีการเกี่ยวข้องรับเรื่องของถุงขนม นะครับเรื่องของการล่อพลเอกประยุทธ์เข้ามาเนี่ยว่าง่ายลุงตู่ ไม่ติดกับ นะครับภูมิใจไทยไม่ติดกับ นะครับเมื่อไม่ติดกับจึงมีการแถลงว่าจะไม่มีการเชิญพลเอกประยุทธ์มาก่อนที่พรรคภูมิใจไทยหรือ ก่อนที่พรรครวมไทยสร้างชาติจะออกมาแถลงแต่ก็ตามพรรครวมไทยสร้างชาติปัจจุบัน พีรพันธ์ไปยืนข้างทักษิณชินวัตรอย่างเต็มตัวนะครับเรียนย้ำว่าอย่างเต็มตัวนะครับเข้าร่วมรัฐบาลอ๋ออีมาโดยตลอดมีอะไรก็นั่งติด ทักษิณเป็นสำคัญคือแปรพักไปเรียบร้อยแล้ว นะครับนั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นเชิงประจักษ์กันอย่างชัดเจนแต่ที่แน่ตอนนี้ลุงตู่ไม่ติดกับเกมตอนนี้จึงเข้าสู่จุดอับทางการเมืองนะครับถึงแม้ว่า นะครับ ฝั่งทักษิณจะมั่นอกมั่นใจ นะครับท่ามกลางกระแสข่าวเรื่องของถุงขนมเกิดขึ้นในความมั่นใจที่เกี่ยวข้องกับ จะรอดทุกคดีไม่มีแผน2แผน3ก่อนหน้านั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีชัยเกษมมาตอนนี้ไม่มีแผน2แผน3ทั้งนั้นทักษิณก็ยังคงหนีสื่อต่อไปอุ๊งอิ๊งก็ยังคงหนีสื่อต่อไป ท่ามกลางกระแสร้อนๆเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนะครับถึงแม้ว่านะครับผมเรียนย้ำอีกครั้งนะถึงแม้ว่าอุ๊งอิ๊งทักษิณจะรอดในทุกคดี ผลสรุปสุดท้ายปลายทางเหมือนเดิมคือการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ